ความคืบหน้าหลังจากที่บิวภูริพลบุญสอนมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อในช่วงสปีดไมล์สุดท้ายของการแข่งขันวิ่ง สี่คูณร้อย เมตร ในศึกกรีฑาเยาวชนชิงแชมป์โลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศโคลอมเบีย โดยเจ้าตัวยังฝืนสปีดเข้าเส้นชัยทำเวลาให้ทีมได้ สี่สิบสองจุดศูนย์เก้า วินาที จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นสมาคมกรีฑาแห่งประเทศไทยเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่า ลมกรดวัย สิบหก ปีมีอาการตึงกล้ามเนื้อสะโพกด้านซ้าย เนื่องจากต้องลงแข่งขันและใช้พลังในการแข่งขันวิ่งทุกรอบ อีกทั้งกล้ามเนื้อของบิวยังไม่แข็งแรงพอ และเป็นอาการเก่าที่เคยเจ็บเมื่อ สาม ปีก่อนที่ยังเป็นยุวชน แต่ไม่รุนแรงมาก อาการตื่นเต้น ความกดดัน เกมแรกๆ ถือเป็นปัจจัยที่ทำให้เกิดอาการตึงนี้ได้ทั้งหมด ซึ่งเวลานี้ทางสมาคมกรีฑามีทีมเสริมสร้าง และนักกายภาพดูแลในช่วงเช้าวันศุกร์ตามเวลาท้องถิ่น โดยนักกีฬาจะเข้าสแกนเช็คอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาลในโคลอมเบียอีกครั้ง สำหรับกรีฑาไทยยังเหลือโปรแกรมการแข่งขัน สี่คูณสี่ร้อย เมตรชาย โดยมี จอชชัวโรเบิร์ต แอนกินสัน นาคาพิงไทยสงฆ์ รักกี้ ยูยามาดู และสุภกิจจันเมา จะลงแข่งขันในช่วงคืนนี้เวลา ยี่สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีตามเวลาของประเทศไทย